อุ๊ยอุ๊ย
หลิวสิเฮ็ดหยังมันสกปรกเห็นวะเนี่ย
ใส่มองได้สกปรกบ่เห็นสิสกปรกมองใดเลย
มันบ่สกปรกแม่นบ่มันบ่สกปรกเลยแม่นบ่
แม่อีปอมันสาดน้ำใส่หนู
มีหยังหลิว
มันแกล้งหนูเนี่ย
ปอเฮ็ดน้องอีหลีติ
กะหลิวมันเอาหญ้ามาโยนใส่ผ้าที่หนูกำลังซักให้แม่อยู่เนี่ย มันเป็นตาสารน้ำใจบ่ล่ะลูกบ่ว่ามันสกปรก หนูบ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้หลิวอยู่เป็นหยังหลิวต้องมาแกล้งหนูนำ
มานี่
เป็นหยังหลิวคือนิสัยจั่งซี้
แม่กับหลิวก็นิสัยร้ายๆพอกันนั่นล่ะ หลิวมีแม่ให้ถ่ายเลยเป็นแบบนี้ แพทย์ก็ระวังไว้แน่เด้อยิ่งอยู่คนเดียวบ่มีไอ้บิวคอยปกป้องคือเก่า
เว้าแล้วก็คิดฮอดอ้ายบิวเนาะ ถ้าอ้ายบิวบ่ตาย เราคงสิมีความสุขกันมากกว่านี้
บ่เป็นหยังเด้อถ้ามีหยังให้เฮากับกายซอยก็บอกได้ จังใดเฮาก็เป็นญาติกันนั่นละ
โอ้ยแม่ปล่อยดึงมาอย่าง
หลิว อีปอน่ะมาสู่คนอย่าไปยุ่งกับมัน เห็นบ่นั่นน่ะเจ็บโตเลย ถ้าสิไปแกล้งไปแกล้งอีแพทผัว มันอยู่คนเดียวในบ้านน่ะผัวมันก็บ่มี บิวตายไปแล้วน่ะมันมาอยู่เนี่ยซ้ำกันคนอาศัย แต่อีปอน่ะมันมีกายอยู่มันมีผัวมันสู่คนมันบ่ยอมหรอก
ว่าจังสั่นติแม่ หนูก็จะได้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ต้องไปแกล้งอีแพทแม่นบ่ เฮ็ดอีหยังมาให้กินเนี่ยบ่มักเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
เฮ็ดมาใหม่เดี๋ยวนี้ แค่ไปเฮ็ดกับข้าวมาให้ใหม่มันยากปานนั้นติ อีหยังอีกเนี่ยแย่กว่าเก่าอีกไปเฮ็ดมาใหม่เลย แม่เบิ่งมันดูเนี่ยเฮ็ดแนวกินสนิทนึงก็บ่ได้เรื่อง หน่วยเฮ็ดมาสองรอบแล้วจะมันเฮ็ดอีหยังมากินบ่ได้จักอย่าง
หลิวอยากกินหยังบอกพี่มาเลย เดี๋ยวพี่สิไปเฮ็ดให้
มีสมองนะคิดเองเป็นบ่
เออเป็นยังค่อยให้บอกอ่ะ
แล้วอยากกินหยังไผสิรับรู้ล่ะมีปากอยู่คือบ่บอกดีๆว่าอยากกินหยังเซเขาอ้างใจเธอเอาติ
แม่มันว่าหนู
นี่ปอสิว่าให้น้องให้หยังน้องก็เฮ็ดถึกแล้วก็ไม่เฮ็ดกับเขาบ่ได้เรื่องเอง
อยากกินหยังก็บ่บอกเขาไปดีๆแล้วพอเขาเฮ็ดบ่ถูกใจก็ให้เขากลับไปเฮ็ดใหม่แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆ คนอื่นเขาก็เมื่อยเป็นเด้ออย่าเอาแต่ความสนุกความสะใจเจ้าของหลาย แพทย์บ่ต้องเฮ็ดแล้ว ไปกับเฮาดีกว่าปะ
เดี๋ยวไผให้มึงไป พี่แพทต้องมาเฮ็ดกับข้าวให้หนูใหม่ก่อน ไอ้บิวพี่ชายหนูตายไปแล้ว พี่เป็นแค่เมียไอ้บิวก็ซ้ำเป็นคนอื่น ดีปานใดแล้วที่แม่ให้อาศัยอยู่บ้านนำนะเฮ็ดกับข้าวให้แค่นี้บ่ได้ติ
แพทย์เขาก็เฮ็ดให้กินแล้วเด้น่ะ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ไปหากินเอง อยากแต่นำคนอื่นไหลไปแพทย์
เห็นบ่หลิว มันคงคิดว่ามีไก่อยู่สิเฮ็ดหยังก็ได้ มีคนปกป้อง มันเลยกล้าต่อปากต่อคำ
หนุกสั่งมัน พี่แพทไปเอาน้ำมากินดู ไม้เมื่อยน่ะเห็นบ่โอ๊ยน้ำอีหยังเนี่ย รสชาติบ่ได้เลย ขนาดไปเอาน้ำมาก็เอาน้ำอีหยังบ่รู้มาให้กินบ่ได้เรื่อง
มันก็น้ำเปล่าปกติที่กินประจำเดะล่ะ
บ่รู้ล่ะก็มันบ่แซ่บฟ้าวทำความสะอาดแล้วก็ไปเอามาใหม่เลย
ไผเฮ็ดก็เสร็จเอง หันมีความรับผิดชอบแน่อย่าโยนแต่ให้คนอื่น
ก็นี่มันบ้านแม่หนู เป็นแค่ผู้อาศัยอย่ามาสั่ง บอกแค่หยังก็ไปเฮ็ดเปียก
แต่พวกพี่อยู่ในฐานะพี่สะใภ้เธอบ่แม่นคนใส่ที่สิพอเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ กายมาพอดีเลย
แล้วน้ำเป็นอย่างเฮีย
เออคือว่า
หลิวเฮ็ดเฮียหลิวกำลังสิเสร็จแม่นบ่หลิว ไป
น้ำที่ให้พี่ไปซื้อได้แล้วหลิว
บ่ได้อยากกินน้ำแดง อยากกินน้ำโคก ไปซื้อมาใหม่เลย
แต่หลิวบอกพี่ว่าน้ำแดงเด้พี่อุตส่าห์ย่างไปซื้อ
ก็ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว อยากกินน้ำโคก กลับไปซื้อมาใหม่เลย ไม่อยากกินน้ำโคกแล้วอะอยากกินโกโก้ กลับไปซื้อมาใหม่ไป
แต่พี่ไปหลายรอบแล้วเด้กินหยังก็กินไปเถอะ
บอสิกินโกโก้ กลับไปซื้อเลยไป
อยากกินหลายกินไปโลด
แม่อีเพชรมันแกล้งหนู
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว
เกิดหยังขึ้นแพท
แม่มันแกล้งหนูมันเอาน้ำยัดใส่ปากหนู
ที่แพทเฮ็ดแบบนั้นน่ะหรือไปแกล้งแพทก่อนบอ
หนูอดทนมาตลอด ที่ผ่านมาหลิวว่าสิเฮ็ดอิหยังกับหนู หนูก็บ่เคยตอบโต้ แต่ว่ามื้อนี้นะหนูทนบ่ไหวแล้ว
ทนบ่ไหวแล้วมึงก็สิมาเฮ็ดจังซี่กับลูกกูติ มึงเป็นแค่คนอาศัยน่ะมึงมีสิทธิ์หยังที่มาเฮ็ดแบบนี้ผัวมึงก็บ่มีมึงออกจากบ้านกูไปเลย
เออ บ่ต้องไล่หนูดอก หนูก็คิดว่าสิบ่อยู่ต่ออยู่แล้ว
แม่ แม่คือว่าแพทแบบนั้น
ปกติละกาย แม่กับน้องเธอกันนิสัยแบบนี้มาแต่ใดล่ะ
เป็นแม่คนจังใดคือสอนลูกแบบนี้ ที่หลังนะถ้าบ่มีปัญญาสอนลูกดีๆบ่ต้องมีดอกลูก บ่มีผู้ใดเขาอยากอยู่นำสู่สองคนแม่ลูกหรอก ที่เห็นเขาบ่สู้บ่ได้แปลว่าเขาบ่สู้คน เขาแค่อดทนซื่อๆแต่ต่อไปนี้กูบ่ทนแล้ว ปอ เฮาขอบใจเด้อที่เธอคอยช่วยเหลือเฮาตลอด แต่ว่าตอนนี้เฮาพร้อมแล้วล่ะ ที่สิออกไปใช้ชีวิตคนเดียว ดีก็อยู่หม่องนี้ เฮาไปก่อนเด้อ
เออไปเลยไผง้อมึง
เฮาก็สิไปคือกันเด้อกาย เฮาทนอยู่กับแม่กับน้องเธอบ่ได้ดอก คนเอียงนิสัยบ่ดีทั้งแม่ทั้งลูก ให้อยู่กันไปสองคนโลด เธอเลือกเอาเด้อว่าเธอสิไปอยู่กับไผ สิตามมาหรือสิอยู่นี่
แม่มันด่าเขา
ไกจะคิดสิไปนำมันเด้อ
ผมเลือกปอ ที่เว้ามามันก็ถูก นิสัยแม่กับน้องบ่มีไผอยากอยู่นำดอก ไว้มื้อใดแม่สอนน้องให้ดีกว่านี้ผมอาจสิกลับมา ผมไปก่อนเด้อแม่
แม่ มันด่าเขามันพากันลุมด่าเขา
นี่สุดากูสุยไปยังไงแบบนี้ติ
มันเฮ็ดหนูเปื้อนน้ำเนี่ยแม่ แล้วต่อไปผู้ใดสิมาคอยเฮ็ดหยังให้เขาล่ะ
อยู่กันสองคนหลิวก็เฮ็ดตัวลูก
บ่หนูบ่เฮ็ดหยังทั้งนั้นล่ะ แม่นั่นล่ะเฮ็ดหนูขี้คร้านหนูบ่เฮ็ด ขี้คร้านน่ะ
มึงก็ต้องเฮ็ดดวงเป็นลูกกูแม่อีหลิว